เทคนิคใช้ความเงียบปิดการขาย ใช้หลักความเงียบเนี่ยใครเงียบมากที่สุดคนนั้นชนะ เนี่ยมาจากไบรอันเทซี่ในหนังสือคัมภีร์ปิดการขาย ซึ่งเทคนิคนี้เป็นเป็นจิตวิทยาปิดการขายที่ทรงพลังมากๆ แล้วก็ได้ผลอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งก่อนที่คุณจะปิดการขายนะ คุณต้องรู้ แล้วคุณต้องมีสี่สิ่งนี้นะ ก็คือข้อหนึ่งก็คือลูกค้าอยากได้จริงๆ แล้วก็สินค้าตัวนี้ที่คุณแนะนำไปอ่ะ ข้อสองก็คือลูกค้ามีความจำเป็นต้องได้ด้วย แล้วก็ข้อสามเนี่ยสำคัญมากๆ คือลูกค้าต้องมีเงินจ่ายด้วยนะ ข้อสี่เนี่ยก็คือลูกค้าได้ไปแล้วอ่ะ ลูกค้าต้องสามารถใช้แล้วก็ได้รับคุณค่าแล้วก็ประโยชน์จากสิ่งนั้นเต็มๆ ถ้ามีทั้งหมดสี่สิ่งนี้นะ คือให้คุณทำอย่างนี้ ให้คุณแนะนำสินค้า ให้คุณแนะนำผลิตภัณฑ์ ให้คุณแนะนำสินค้าที่คุณต้องการอยากจะขายอ่ะ คุณสมบัติให้ชัดเจนให้มันตรงกับความต้องการของลูกค้าจริงๆ เมื่อคุณแนะนำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะ ให้คุณปิดการขายเลย ให้คุณกำหนดให้ลูกค้าจ่ายเงินจองเลย หรือไม่ก็ให้ลูกค้าเซ็นสัญญาการซื้อขายได้เลย คีย์อย่างนี้ ก็คือถ้าคุณนะ ยื่นปิดการขายไปเรียบร้อยแล้วนะ ให้คุณเงียบไปเลยไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นนะ ให้คุณเงียบที่สุดเท่าที่คุณจะเงียบได้ ให้ความเงียบเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นอารมณ์ลูกค้า ให้ความเงียบเป็นตัวกดดันลูกค้า ให้ลูกค้าจ่ายเงินจองหรือไม่ก็เซ็นสัญญาซื้อขายในตอนนั้นเลย คุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นนะ ใช้หลักความเงียบเนี่ย ใครเงียบมากที่สุดคนนั้นชนะ ถ้าคุณเผลอพูดอะไรออกมาสักนิดเดียวนะ คุณจะแพ้ในทันทีในเกมนี้ แล้วคุณก็จะอาจจะสูญเสียลูกค้าคนนี้ไปเลยก็ได้ ลองดูนะครับ ใช้หลักความเงียบตัวนี้ ปิดการขายแทนคุณ โดยที่คุณอธิบายคุณสมบัติสินค้าของคุณไปก่อนล่วงหน้าแล้ว ตัดจบปิดการขายให้ในทันที โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรอีกเลย ให้ความเงียบทำงานแทนคุณครับ ลองดูนะครับ ด้วยรักครับ ครูพอนักโฆษณา พอดี Advertiser